สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมา vlog ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นสถานที่สวยๆที่วัยรุ่นหรือชาวเชียงตุงเรามาถ่ายรูปเป็นประจำนะคะ คือที่นี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ก็ทุ่งหญ้าสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทุ่งหญ้าสวยงามขนาดไหนเนาะ คือถ่ายรูปออกมาสวยงามมาก แล้วก็ตอนนี้เราแวะมาทางนี้เราก็เลยมา vlog ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ไป เราไปดูกันเถอะ นี่ไป ก็ คือว่า
แต่มาเมื่อก่อนไหนอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนแบบชาวบ้านเนาะเป็นค่า ท่องเที่ยวของคนเราเนาะชาวบ้าน ก็เลยต้องมีค่าเข้า ก็คือไอ้ลุง
กาสแก
สังแกะ
สแกหาปะ
หาปาก มีค่าเข้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นรถก็ ถ้าอุ้ยเอาแป๊บนึง มันไปไหนหมดแล้วไอ้
สมัน
คือถ้าเป็นรถแต่เขาไม่นับเป็น คนเป็นคนแบบนี้ไม่นับนะคะ แต่เขาจะนับเป็นมอเตอร์ไซค์หรือ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะ500 จ๊าดถ้าเป็น รถยนต์แบบนี้ก็จะ1,000นะคะ ก็มากี่คนเขาก็เอาประมาณนี้เองนะคะ
โอ้ยสวยเลยเหลืองทอง
สวยเลย ไอ้ข้าง ไม่มีพลาดไม่ได้นะคะนี่ <laughs> ถ้าชาวเชียงตุงเป็นวัยรุ่นแบบนี้ถ้าพลาดทุ่งหญ้านี้คงแบบ เสียดายมากเลยนะคะทุ่งหญ้าอันสวยงามของเรา
มาถึงแล้วเมื่อวันก่อนมาไม่ถึง
เมื่อวันก่อนก็ <laughs> ไปหาไม่ถึง นี่มันมีแบบมุมถ่ายแบบโหต้องส่องไปทางนู้น ส่องค่อยๆ360องศาค่อยๆมาทางนี้
แป๊บนึงดิเดี๋ยวถ่ายให้สวยๆเลย
<laughs> ถ่ายมาสวยๆเลย สวยๆ เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
กว้างมากเลย
ไปทางนู้น
ตะวันจะตกแล้วพระอาทิตย์นี่เนาะ
พระอาทิตย์
เออตะวันนี่
โอ้ยมันหล่นแล้วอะไอ้คำ
เพราะว่าม
มันัตก
นแห้งแล้วไง นี่ไงพระอาทิตย์จะตก
ไหม เดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเนาะเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกก็อาจจะมีแสงสวยงามอยู่นะคะไป
พี่กะ โอมันนะ
นี่ เป็นความสวยของเรา <laughs> เป็นความสนุกกับ ที่ได้มาเที่ยว หลอกหญ้าถึงแม้มันเป็นหลอกหญ้านะคะแต่มันก็ไม่ได้รอให้ใครมา
เปิ้นมือวานค่ะกุ้งไปกันอะไรยุ่งไป
รักษานะคะ มันก็ออกได้ธรรมชาตินะคะ เหมือนอย่างกับน้องทิพย์นี่ไง ถึงแม้น้องทิพย์เป็นคนธรรมดาธรรมดา น้องทิพย์ก็ยืนได้ดำแข้งของตัวเอง <laughs> ประมาณนี้เนาะ ก็เราจะถ่ายรูปสวยงามมาก โอ้ไอ้คำ สวยจริงเลย เข้าไปในซอกในมุมด้วย คนมาเที่ยวเยอะชมกันเยอะมากเลยค่ะ ก็จะเห็นทุกคนที่เข้ามาทุ่งหญ้านี้เนาะ มันเป็นทุ่งหญ้ากว้าง
อันมือมันเขียวๆงั้นอย่างนี้จ้า
เนาะ
อันมือสูมาอันนั้นสูมหันฮะ
ไม่เห็นน่ะ
ตัวไงก็เอาเนาะ
ตูไม่ไปไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นไม่เห็น นี่ยังแบบยังสวยงามอยู่เนี่ย ยังสวยงามอยู่ มันเป็นทุ่งหญ้าสีเหลืองนะคะเนี่ย อันนี้มันจะหล่นลง หล่นมา ที่นี่ก็จะเป็นที่หนุ่มสาวหรือ ชาวเชียงตุงเราอ่ะจะมาเที่ยวที่นี่เยอะมากเลยนะคะ
มึงไม่เห็นเดน้ำนำในเดร้ายนะ
เนาะ คือเราต้องไปหามุมสวยๆไงนี่ทุกคนดูทุกคนก็จะ เข้าไปในมุมสวยๆในที่มีทุ่งหญ้าเยอะๆแบบนี้เนาะ
ค่ะต้องจับมันผ้าที่เดิน
ฮะ
มีที่ไหนนะ ไข่ทายแบบ
แบบไงยังไง แบบนี้ไหม
ไม่ใช่เดียวตั้งแต่ โอ้ย ก็เจอกันเป็นวิวหลายๆอย่างเงี้ยเจอหนา
วิวเจอ
เอาวิวเฉยๆไง
อ๋อเออได้ เดี๋ยวจะ
เอาไม่ได้ถ่ายอย่างนั้นแหละ
ถ่ายคลิปวิดีโอแป๊บนึง
ก็เปิ้นมาที่อยู่ภายใน ก็มันจะอยู่
นี่นะคะ
เดี๋ยวที่ไหนไม่อยาก
ก็จะมี คนมาถ่ายรูปเยอะแต่มันก็ทุ่งกว้างทุ่งหญ้ากว้างมากก็จะไม่มีแบบว่าติดกับคนนู่นนี่นั่นเนาะมันก็จะสวยงามแบบนี้แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วง พระอาทิตย์จะตกดินนะคะมันก็จะแดดมันก็จะสวยๆแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอารูปสวยๆไปฝากพี่ๆทุกคนนะคะได้มาเจอทุ่งหญ้าที่สวยงามที่รอคอยมานานแล้ว นางเอกของเรา <laughs> นางเอกตามท้องเรื่องวันนี้ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะมี ทุก คนมาเที่ยวนี่แบบประมาณสัก 40-50 คนมีนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นพื้นราบเนาะ มันเป็น หลอกหญ้าแบบนี้มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นกัน เพราะว่าอยู่ในซอกมุมแบบเนี้ย นี่เหมือนแบบนี้ โอ้ยเข้ามาสวยๆ แล้วก็เหมือนแบบนี้ เยอะมาก
กูถ่ายแล้วเดี๋ยวคนสวย
สวยสวย
พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว
พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ไป เราย้ายมุม เราย้ายมุม ย้ายมุมกล้อง ย้ายมุมกันอีกนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าแสงพระอาทิตย์จะลับลงฟ้า ลงดิน ลงลอย ลงฟ้าไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรามาถ่ายสวยๆกันนะคะ แต่เราไม่ได้แต่งตัวสวยๆมาน้อยคำเนาะ เสียดาย เสียดายจริงๆ เพราะว่า เราคิดว่าเรามาทำธุระของเราก่อนนะคะ เราไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอมุมสวยๆแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็มีคนเริ่มเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะ ถ่ายคลิปกันเยอะแยะแล้วนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่าแสงนี่ตรงนี้สวยไอ เข้าไปตรงนั้นไม่สวย ตรงนี้สวยเนี่ย เนี่ย สวยงามมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวรูปไปผลักพี่ๆทุกคนนะคะ ใครอะ ไม่รู้จัก
ค่ะ เริ่มอะ
เริ่มแล้วเหรอ โอ้โห ถ่ายรูปกันมา แล้วก็จนตะวันจะตกดินแล้วนะคะ ก็ยังฟินอยู่นะคะ ยังฟินกับการถ่ายรูป ถ่ายทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาไปเข้าไปใน ซอกหญ้าแบบนี้เนาะ มา เดี๋ยวน้องทิพย์พาไป น้องไข่คำเอ้ย
เก็บของเก็บของ
ของ เข้ามาในนี้ได้ไหมหน่อยคำ
ได้
เราจะพาไอ้คำเข้าไปในทุกซอกทุกมุม เข้ามา มา
พระอาทิตย์ใกล้จะตก จะเข้าไปจุดกลางเหรอ
จุดกลางจุดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็หาทางไม่ออก
โอ้ย
นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีคนเข้ามาอยู่
โอ้ยโอ้ย
มีหนามด้วยนะ
หนามตำขาเลย
นี่เราก็อยู่ที่เราหา มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่เราหามุมของตัวเองหรืออยู่ที่เราหาจุดที่มันสวยงามของตัวเองนะคะก็เข้าไปแบบนี้แหละทุกซอกทุกมุมได้นะคะ ก็นี่น่าจะเป็น ไร่อะไรสักอย่างเนี้ยเนี่ยมันต้นอันเนี้ย โอ้ย มันจะมีต้นอันนี้มันเป็นไร่อะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ๆทุกคนก็เขาก็ยังไม่ เขาก็ยังไม่มารักษา เขาก็ยังไม่มารักษานะคะคือ ก็ อาจจะยังเก็บค่าเข้าหรือค่ามาดูมาชมนี้ได้อยู่มั้งก็เลยแบบยังไม่มาตีทางนะคะก็เมื่อไหร่มาตีทางตรงนี้ก็จะจบนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นเนาะไอ้คำเนาะอยู่อีกมุมนึงเนาะ เรามองตรงนู้นออกมาตรงนี้มันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้หาที่ออกอยู่
ทางเข้าเมื่อกี้
ทางเข้าเมื่อกี้ก็ออกตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ
หนูเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย
เข้ามาเพื่อ
หนามตำขา
<laughs> เข้ามาเพื่อน้ำจำค่ะ
โอ้ย
ทานถ่ายคำเข้าทุกซอกทุกมุมเลย
น้ำปลาคาร์ฟจ้ะ
มาเลยจ้ะ ออกเดินไหม
เอาไอ้ดิ
ไป เดี๋ยวเราพาไปอีกมุมนึงแล้วก็ไปถ่ายรูปอีกมุมนึงไม่เป็นไร
มาถง
พกไปได้ มาค่ะ เดี๋ยวไปจุดนู้น แล้วก็ถ่ายมาจุดนี้มันจะสวยมางามมากกว่า จุดนี้ก็จะเป็น ที่เขามาถ่ายรูปกันที่ทุ่ง หลอกหญ้า ถ้าเป็นสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะจริงๆมันน่าจะมีเยอะเนาะไอ้คำเนาะแต่ช่วงมีอินเทอร์เน็ตขึ้นมาก็คือเขามาถ่ายลงไปมันสวยงามสวยงามแบบนี้เขาก็เลยมากันก็มีการเก็บค่าเข้ากันด้วยนิดหน่อยนะคะ ไอ้คำเราจะไปมุมไหนดี มุมนู้นมุมนี้มุมไหนดีแล้วแต่แม่ครัว มุมนี้ไหม
ไหนอ่ะ
มุมนี้ไหม
ตั้งเนิงอ่ะ
มุมนี้ก็ ต้นหญ้ามันจะสูงมากเลยนะ
เออไปที่ต้นหญ้าสูงๆ โอ้โห
เขาก็ขึ้นมาเหมือนเราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละ สวยงามมาก ถ่าย slow motion จะไปถ่ายที่ไหนดี ตรงนี้ไหม โอ้ มืดตื้อตื้อ ก็เธอก็เดินขึ้นไปเนาะ โอเค ทุ่งหญ้านี้เป็นของฉัน <laughs> โอเคค่ะ ก็คือเราก็ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้เห็นมุมมอง แตกต่างกันกับชาวเชียงตุงเรานะคะ มุมมองอีกแบบนึงนะคะ คือชาวเชียงตุงเราเป็นคนชอบที่ธรรมชาติก็จริง ก็ชอบธรรมชาติจริงๆนะคะ อันนี้คือเราได้มาถ่ายรูปในทุ่งหญ้าที่สวยงาม ธรรมชาติสวยงามตามท้องเรื่องนั่นแหละ สวยงามมาก คือ ทุ่งหญ้านี้มีมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ชาวเชียงตุงเราหนุ่มสาวหรือไปวัยรุ่นต่างๆนะคะ ที่เขามาเที่ยวชมดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกัน จากโซเชียลเยอะแยะเลยนะคะ ก็ทุกคนชอบมาก เหมือนน้องทิพย์ก็ชอบหามาหลายวันแล้ว <laughs> ก็เพิ่งมาได้วันนี้นะคะ ก็ได้มา vlog ให้พี่ๆทุกคนได้เห็น ในธรรมชาติในทุ่งหญ้าสวยงามนี้นะคะ สวยงามมาก มาถ่าย MV ได้เลยสวยงามมากนะคะ ก็ถ้าชอบคลิป vlog แบบนี้ธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่น้องทิพย์จะลงไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ